สวัสดีครับช่อง suanoi monggonnoi วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่ โครงการชั่งหัวมันครับอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีครับพาทุกท่านมาดูโครงการพระราชดำริกัน ตรงนี้ก็มีอะไรเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูกัน นมอร่อย Golden Paste ด้านนั้นทางเข้าครับ ตอนนี้ผมขึ้นรถ
นะครับจัดทำโครงการนี้เป็นโครงการสุดท้ายของพระองค์ท่านนะครับ
ครับรถ ที่จะพาทุกท่าน
เริ่มจากแปลงแรกซ้ายมือก็จะปลูกไม้เลื้อยพันธุ์ผักพื้นบ้านต่างๆ
ไปชมกันอันนี้เป็น กังหัน
และแปลงเดียวกันเขาก็จะมีต้นมะนาวยักษ์ซึ่งลูกจะใหญ่คล้ายส้มโอ มีรสชาติที่เปรี้ยว แต่ว่าไม่มีกลิ่นหอมเท่านั้นเอง นิยมปลูกไว้ทำเป็นต้นตอแล้วก็เสียบ
นี้มะนาวยักษ์แฟนซี
ด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นการปลูกไม้ผลนะครับ ในแปลงนี้มีทับทิมมะยงชิดถัดไปก็เป็นพวกชมพู่ฝรั่งน้อยหน่านะครับ ส่วนทางด้านขวามือเป็นทุ่งผลิตพลังงานไฟฟ้าโซลาร์เซลล์แผงใหญ่กังหันลมไฟฟ้านะครับ การไฟฟ้าก่อนรวมยอดแต่ละเดือนแล้วหักที่เราใช้ไปเหลือเป็นเงินทอนกลับคืนมาให้เรานั่นเองนะครับ ขายไปแล้วก็ซื้อกลับมาใช้ก็มีส่วนต่างในเรื่องราคากันนะครับ ด้านขวามือนะครับก็จะเป็นฟาร์มปศุสัตว์นะครับ เราเลี้ยงโคนม เป็นโคนมสายพันธุ์โฮลสไตน์ฟรีเชียนที่เกิดจากแม่พันธุ์ในคอกของเรานะครับ
น
ทางด้านขี่วานะครับก็เป็นคอกสำหรับรีดนมนะครับ
โครุ่นโคสาว
ซ้ายมือตัวนี้นะครับ ที่ในหลวงเคยป้อนหญ้าป้อนนมให้เขาด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ท่านเอง พร้อมทั้งพระราชทานตั้งชื่อด้วยว่าคุณตุ่ม ส่วนทางด้านขวาในคอกนี้เป็นแม่พันธุ์ที่ทำการผสมคุณตุ่มนะครับ อายุประมาณ 10 ปีนะครับ เป็นเพศผู้ปัจจุบันทำหมันตอน
คุณตุ่มครับ
เป็นยางพาราพันธุ์ JVP 80 ต้นเตี้ยใบผสมพุ่มและเป็นมันเงานั่นเองนะครับ ที่นี่เราเก็บน้ำยางโดยวิธีการเจาะเก็บไม่ได้กรีด ซึ่งการเจาะเนี่ยช่วยลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อของต้นยางได้นะครับ พยายามเลี้ยงไส้เดือนไว้นะครับ เวลาไส้เดือนเขาขับถ่ายออกมาเขามีจุลินทรีย์ปนมากับมูลไส้เดือนมันทำให้ดินร่วนซุยได้ดีนั่นเองนะครับ ซ้ายมือก็แปลงมะนาวแป้นนะครับ แป้นเพชรบุรี แป้นพวง แป้นลำไพนะครับ อยู่นี้มะนาวแล้วจึง
ส่วน
ตอนกิ่งมะนาวยักษ์ด้านหน้ามาปลูกไว้ทำเป็นต้นต่อก่อน อย่างเช่นต้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดแล้วก็เสียบยอดมะนาวแป้นเข้าไปทำให้มะนาวแป้นต้นใหญ่แข็งแรงสมบูรณ์หาอาหารได้เก่งนั่นเอง ด้านขวานะครับเป็นแล้ว พระองค์ท่านให้ปลูกอนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นหลังได้ดูกันนะครับยางนาจะเป็นต้นที่มีลูกกังหันที่ตกลงมาหมุนเป็นเกลียวๆนั่นเองนะครับ ก็มีมูลค่านะครับ ปลูกทิ้งไว้ถ้าประมาณ 20-30 ปีเราตัดเนี่ยมันก็สร้างรายได้เยอะนั่นเอง ขวามือครับเป็นหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งลักษณะคล้ายๆต้นอ้อยนะครับ ปลูกไว้ใช้เลี้ยงสัตว์เช่นกันนะครับ เดี๋ยวพอตัดแล้วก็นำไปบดเลี้ยงโคนมช่วยลดต้นทุนและเพิ่มคุณค่าทางสารอาหารนะครับ การขั้นตอนการผลิตไบโอดีเซลนะครับ ก็เป็นการปลูกข้าวนะครับ
ข้าวหอมนิล
ใช้ปลูกสลับกับมันเทศญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเราเกี่ยวข้าวแล้วก็ปลูกมันเทศ พอปลูกมันเทศเก็บผลผลิตแล้วก็ปลูกข้าวแบบนี้ครับ สลับกันไปเพื่อช่วยกันตัดวงจรศัตรูพืชนั่นเองนะครับ
โอ้นกกระยาง
ด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นการปลูกผัก สวนครัวต่างๆ ด้านนี้เรียกว่าผักชายาหรือบางบ้านเรียกคะน้าเม็กซิโกนะครับ เด็ดยอดอ่อนๆไปผัดทานได้นะครับ ผลผลิตของทางโครงการเก็บตรวจสอบคุณภาพ บรรจุภัณฑ์ส่งไปจำหน่ายที่ร้านโกลเด้นเพสสาขาต่างๆนั่นเอง ด้านซ้ายนะครับก็จะเป็น ผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ชมพู่เพชรสายลุง เพชรสายลุงก็มีลักษณะข้างหาทานยากนะครับ การที่เราทำหน้าร้านตั้งไว้แบบนี้จะได้ง่ายต่อการปีนขึ้นห่อแล้วก็ปีนเก็บผลผลิตนะครับ ส่วนทางด้านขวามือนะครับบรรจุใส่ขวดส่งขายของแบรนด์ยี่ห้อโครงการชั่งหัวมันนะครับ ด้านขวานะครับก็จะเป็นสับปะรดพันธุ์เพชรบุรีนะครับหรือที่เราเรียกว่าสับปะรดพันธุ์ฉีกตานะครับสับปะรดฉีกตาเวลาทานนะครับง่ายๆผลแก่จัดจะมีดึงฉีกทีละตากัดเนื้อทิ้งเปลือกได้เลย ข้าวในแปลงนี้เป็นข้าวพันธุ์กอขอนะครับต้นจะเตี้ยนั่นเองนะครับ ไวต่อแสงประมาณ 95 วันก็เกี่ยวได้แล้วครับ ขวามือบ้านไม้สองชั้นหลังนี้ที่ปลูกแบบบ้านไม้หลังนี้นะครับ เดี๋ยวมีเวลาเราก็เดินเยี่ยมชมบรรยากาศโดยรอบบ้านไร่ของพ่อได้นะครับ ด้านหน้ามีสินค้าต่างๆของโครงการจำหน่ายสามารถเลือกซื้อกันได้สุดท้ายนะครับผมขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ขอทุกท่านเที่ยวให้สนุกและเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
ผักสวนครัวของรั้วของพ่อครับ มาดู เดินตามรอยพ่อ อันนี้เป็น เหมือนหมามุ้ยครับตรงนี้อันนี้ต้ม กินได้ครับอันนี้เคยกิน น้ำเต้า อันนี้ลูกฟักข้าวครับ ยังไม่ค่อยสุกถ้าสุกแล้วก็จะเป็นสีส้มสด ครับใช่ครับมุม อันนี้เป็นซุ้ม ฟักข้าวต้นฟักข้าวครับ
ครับสวัสดีและสวัสดี
เข้าไปอยู่ข้างในซุ้ม
ที่ ต่างๆที่อยู่ในโครงการพระราชดำรินะครับ
ฟักข้าว
โครงการนี้นะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงใช้พระราชทานส่วนพระองค์จากพื้นที่ดินแปลงนี้
ลูกเขานะครับ สุกแล้วเป็นสีส้ม
ไร่ จัดทำโครงการนี้เป็นโครงการสุดท้ายของพระองค์ท่านนะครับ
สด
เริ่มจากแปลงแรกซ้ายมือปลูกไม้เลื้อยพันธุ์ของฟีฟ่ามา
อันนี้
นี่นะครับเดี๋ยวผมยาวสัก
เม็ดเขาครับนี่สุกแล้วตกลงมา
และแปลงเดียวกันก็จะเป็นต้นมะนาวยักษ์นะครับซึ่งนิสัยเขาส้มโอรสชาติที่เปรี้ยวแต่ว่าไม่มีกลิ่นนั่นเอง นิยมจะตอนกิ่งและปลูกมาเป็นต้นตอของมะนาวแป้นนั่นเองนะครับ
โครงการพระราชดำริโครงการชั่งหัวมันตามพระราชดำริครับ ซุ้มข้างใน มีตัวแย้ด้วยครับโอ้โหข้างในนี่มีตัวแย้ครับ แย้
ซ้ายมือนะครับก็เป็นแปลงไม้ผลนะครับก็จะมีมะยงชิดนะครับที่เป็นผลไม้ทรงโปรดของพระองค์ท่านนะครับ
แย้ครับนะแย้ตัวหนึ่งโอ้โห คุ้นครับ ไม่หนี วิ่ง เป็นส้มโอ ข้างนอกเป็นส้มโอ ด้านนี้เป็นซุ้มผักพื้นบ้าน วันนี้ผมมองบริเวณรอบๆนะครับ ต้นว่านหางจระเข้ ปลูกเป็นแปลงแปลงเลยครับ ด้านนี้เป็นแปลงมันครับที่ดอกเห็นดอกนั้นไม่ใช่ดอก ผักบุ้งนะครับดอกมันครับ ต้นแคครับดอกแคแคขาว ด้านนี้เป็นอาคารที่ประทับของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ ท่านเคยมาประทับทรงงานที่นี่ เป็นอาคารครับตอนนี้ มี รถยนต์ด้วยครับพระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ครับ รยล 9358 ครับโตโยต้า
ผอมไหม ไม่ผอมไม่เอา ได้
นี่เป็นต้นไม้ใหญ่ครับ มีต้นปรงนะครับเนี่ยต้นปรง นี่ต้นจันผา แดง โครงการชั่งหัวมันครับเป็นตาชั่งแล้วก็มีหัวมันอยู่ บนตาชั่งครับ เป็นโครงการ เป็นแลนด์มาร์คเลยครับตรงนี้ มาต้องมาให้ได้ครับถึงจุดนี้ ชั่งหัวมัน ตอนนี้ผมเดินขึ้นมาที่บนสันเขื่อน สันเขื่อนตรงนี้เป็น อ่างเก็บน้ำนะครับ ข้างบนเป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริ กรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับ พอมองไปข้างล่างก็จะเห็น ด้านนี้จะเป็น โครงการชั่งหัวมัน สำหรับคลิปนี้ผมพาทุกท่านมาดูโครงการชั่งหัวมันตามพระราชดำริครับของในหลวงร.9ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมคลิปช่อง suanoi monggonnoi อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ด้วยนะครับ สวัสดีครับ